พี่น้องมาเบิ่งรถนกนานี่ค่ะ นี่ป้ายทะเบียน 1143 นี่ แมวเขาไปฮ้องออกลูกนี่ค่ะ นี่เบิ่งนี่ เอาไปวางกันนะลูกนี่ วางใหม่เบิ่ง วางหั่น ไฟเพิ่นเห็น เบิ่งตัวนี้ค่ะ มาออกลูกใส่รถนกนา จ้างเพิ่นงัดออกนี่ค่ะ นี่ นี่เบิ่งนี่ โอ้ย มาออกรถใส่ลูก รถ ให้รถนกนาพี่น้องนี่ค่ะนี่
เอาน้ำให้กินได้บ่
เอาน้ำให้มันกินได้ลูก ขอบใจหลายๆ ลูก บ่ตายแล้วล่ะ เพิ่นมาออกลูกใส่รถนกนาค่ะพี่น้อง นี่ นี่ค่ะ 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 เกือบตายพี่น้องเอ้ย มันเข้าไปในเครื่องรถ จะเข้าไปจังใด ดูที่ล่ะค่ะ ป้ายทะเบียนรถ โอ้ย เลยจ้างช่างเอาออกค่ะ ฮ้องอยู่สวดๆ อยู่ พี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง นกนากะกลับฮอดบ้านแล้วจ้า ฝากช่องนกนาพาแซ่บไปเด้อจ้าพี่น้อง นกนากะบ่ได้ลงคลิปดนละค่ะ ลงบางสองสามมื้อน้องชายมาหา เดี๋ยวสิพาพี่น้องชมสวนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนกนากดเปลี่ยนคลิปก่อนจ้า คลิปต้นๆ นกนาอันมื้อนี้ไปจ้างเขาเอาแมวออกจากรถ ฮ้องอยู่กีบกีบอยู่ ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าพี่น้อง อันนั้น นกนารถอันออกมาจากบ้านแล้วว่าออกลูกอยู่หน้าบ้านนกนาอยู่หม่องผ้าเช็ดเท้านั่นตัวหนึ่ง โพดโพอีหลีนี่ นกนาก็โอ้ย อีหยังน้อว่าซั่น เห็นแมว แมวมาอาศัยอยู่บ้านนี่มีอยู่สองตัว จะเป็นแมวไผ แม่ท้องบ่สองสอง ก็เลยว่าอีกตัวหนึ่งไปไสน้อ คิดในใจ ขี่รถไปส่งลูกได้ยินเสียงแมวฮ้อง นกนาก็ว่าแม่นอีหยังล่ะ ว่าแม่นหยังน้อวะ บัดละตาที่นี่อันนั้นขี่ไปแล้วว่าเสียงฮ้องกิ้วกิ้วอยู่ โอ้ย ออกรถ ออกลูกใส่รถนกนา อันว่าแม่นอยู่ห้องเครื่องมันฮ้อนอยู่ได้จังใดว่าซั่น ก็เลยไปจ้างช่างเพิ่นนั่น ไง่หางัดหา อยู่หม่องแถวอันนั้น แถวสเกิร์ตนั่นนะคะพี่น้อง เกือบว่าตาย โพดโพอีหลี เบิ่งเด้อค่ะ โชคนกนาให้โชค อันนี้เคียว สิพาพี่น้องชมสวนนกนา บ่ได้ลงคลิปดนพี่น้อง อันนั้นยูทูบเพิ่นก็ตัดรายได้นกนาออก เพิ่นว่าอันไม่มีการสร้างรายได้ว่าซั่น ช่วงหนึ่งนกนาก็ยากยาก นกนายาก ปู่ก็มาป่วย หลายมีคนไข้ นกนาก็ยาก ไปโรงเรียนแน่นี่ มึงเคียวงามงามพี่น้อง ต้นมันใหญ่แท้เด้อค่ะ เอาไปปั่นกิน มื้ออื่นนกนาสิปั่นอยู่ บักหุ่งก็กำลังดก พาพี่น้องชมสวนลงคลิปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้ะพี่น้อง ช่องยูทูบนี่ก็อยู่เด้ ถ้าบ่ได้ 8 นาทีก็ลงบ่ได้ โฆษณาก็ลงบ่ได้พี่น้อง มีหลายอันอย่างหลายอันค่ะ มื้อนี้นกนาขอโทษขออภัย ถ่ายคลิปในแนวตั้ง เพราะนกนาสิเอาอันนั้นโชคมาฝากพี่น้อง ไปเบิ่งเด้อ นกนาเอาโชคมาฝาก อุ้ย บักนาวดกดกค่ะ บักนาว บักถั่วพู แล้วมื้อแลงย่างสวนก็บ่ได้เท่าใดเด้อค่ะ ยุงมันหลาย นี่บักถั่วพูกำลังเป็นหน่วย ผู้ใดเคยกินบ่บักถั่วพูนี่ แก่เบิดแล้วพุ้น นกนาบ่ได้มีเวลากินเพิ่น กับตำบักหุ่งพี่น้องเบิ่ง เป็นเสื่อมๆ อยู่เด้อ พุ้น โอ้ย ดกดีเด้อค่ะเด้อ บักถั่วพูก็ได้ บักนาวก็เป็นย้อยๆ อยู่พุ้น โลน มันโลนน่ะ บ่แม่นมันสุกเด้อค่ะพี่น้อง จักเพิ่นเป็นอีหยัง เพิ่นก็อันโลน บ่ทันได้สุกซ้ำ สงสัยเพิ่นสิโพดน้ำบ่ นกนาว่า กะดกอยู่ พอได้กินอยู่จ้า สิพาย่างไปเบิ่งบักพริกหน้าบ้าน ฝากช่องนกนาพาแซ่บนี่เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ช่องเกือบปลิว นกนาก็บ่ฮู้เนาะ นกนายาก นกนาก็บ่ได้ลง เพิ่นว่าไม่ได้เจอกันนาน นี่ล่ะรถคันนี้ล่ะนี่ นี่พี่น้อง นกนาไปให้เพิ่นงัดหม่อง มันออกอยู่ทางหน้า อันขูดรถนกนาเบิด เอาอีหยังล่ะ มันคือเป็นแนวนี้ นกนาก็ได้ จักแม่นอีหยัง เนาะ ขูดแถวอันสเกิร์ตนี่เบิดเลย บ่ได้สังเกต เพิ่นมาตะกุยนะคะ เพิ่นมาออกลูกใส่ บาดที่นี่อันนกนาก็ถือกลับมา เพิ่นฮ้องกิ้วกิ้วอยู่ โอ้ยยุง กลับมาบ้าน อยู่โรงรถนี่ล่ะ โรงรถก็บ่ได้ฮกอีหยังดอก หังมาอยู่ เฮาบ่ได้เลี้ยงดอก นกนาบ่ได้เลี้ยงแมว แต่ว่าเพิ่นก็มักมาอยู่นะ จั่งว่า จั่งแม่นอีหยัง ตะกุยรถนกนาจนมุ่นเบิด เพิ่นสิออกลูกบ่จัก ผัดออกแล้วผัดอันเอาลูกไปซ่อนไว้ในอันนั้น มันอุ่นบ่จักละกลางคืน บัดทีนี้กลางเว็นก็หนี พู้นบักพริก บักพริกก็บ่อึดกินดอกพี่น้อง เอาเปลือกไข่ใส่เด้อจ้านี่ เปลือกไข่ใส่คือนกนานี่ ดีดี อันถิ่มเปลือกไข่ใส่มันมีธาตุโปรตีน มีโพแทสเซียมบ่ มีธาตุเหล็ก ธาตุหยัง สารอาหารครบค่ะ พืชต้องการ ข้าวเศษข้าวเหลือมื้อนี้บักพริกนี่ลงนี่ หดน้ำดูเพิ่นก็บ่มักเด้ เพิ่นสิเน่าโลดหน่วยมัน นกนาก็บ่ค่อยได้หดน้ำดอก ฝนมันตก ถ้ามันสิแดดๆ จักสองสามมื้อเนี่ยมันแห้งก็หด เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันอยู่ในอันวงบ่อเนาะ หากินบ่ได้ ฮากมันบ่ได้ไป ก็สิฮกแหน่ แฟนนกนาก็บ่สำบาย บ่มีไผตัดหญ้า นกนาก็ตัดอยู่ ก็ใช้เอ็นนี่ล่ะตัด แต่ว่าเครื่องตัดหญ้าตาย พู้นบักนาวอยู่หน้าบ้านนี่ก็ดกแท้เด้อค่ะนี่ ตัวใหญ่ๆ พู้น ไผแวะมาก็มาหานกนาเด้อ บักนาว บักนาวนี่เพิ่นก็ผลไม้หน้านี่เพิ่นก็ชอบน้ำเนาะ ผลไม้ พวกผลไม้ พวกผักผลไม้หน้านี่ที่เพิ่นชอบก็คือมะนาว ผักนี่ต้นหอมต้นหยังนกนาปลูกใส่กระถางไว้กินได้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง นกนาสิถ่ายคลิปซุมื้อบัดทีนี้ เกือบช่องนกนาปลิว นกนายื่นไปบักโดนหนึ่ง สร้างรายได้ไม่ได้ว่าซั่น เงินอยู่ในอันนั้นหายเบิดเลย <laughs> เงินบ่ทันได้เอาออกอยู่ หายแล้วพี่น้อง บ่ทันฮอดวันที่ 25 อยู่ ไม่มีการเคลื่อนไหวช่องว่าซั่นเขาว่า เขาสิปิดช่องเฮา บักถั่ว บักถั่วเด้พี่น้อง นกนาก็จักสิลงอีหยังเนาะ ลางเทื่อมันก็อันบักหุ่ง บักหุ่งเตี้ยเป็นหน่วยเบิดล่ะค่ะนี่ เห็นบ่เนาะ นกนาสิให้เบิ่ง พู้นเป็นหน่วยล่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นหอม ตัดหญ้าเฮาก็ได้ส่ำนี้ก็ เครื่องตัดหญ้าก็ตายก่อน นกนาไปเข้าไปในเพจหนึ่งไปเห็นบักพริกเครือ สูงไปเป็นเมตร 80 พู้น นี่ต้นหอมนกนาใส่กระถางไว้ พี่น้อง นกนาใส่กระถางไว้ อันนี้บักพริกเครือนกนามาเพาะใส่กระถาง พร้อมที่จะเอาไปปลูกนะจ้ะ ให้มันนี่ซะก่อน คุยกับเพื่อนไว้หลายคนอยู่ ปลูกจัก 10 กว่าอัน สี่ห้าต้นนี่ก็นี่ล่ะ จะกินจักต้นสองต้น เอาอันสิเฮ็ดห้างขึ้นลองเบิ่ง นกนาซื้อมาในเพจ 50 เม็ด 199 บาท ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ลงคลิปยูทูบนี่ถ้าบ่ได้ 8 นาทีก็โฆษณาลงบ่ได้เด้พี่น้อง โพดโพเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้นกนากำลังเฮ็ดเพจ เฮ็ดเพจ ฝากกดติดตามเพจนกนาพาแซ่บกับยูทูบแหน่เด้อจ้าเด้อ กับเฟซ เพิ่นว่าคลิปเรียวมันสร้างรายได้ได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ต้นเชอร์รี่ หมากมันกำลัง อันนี้เชอร์รี่บ้านเฮา นี่แล้วรถคันนี้ล่ะ โชคเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าหมาแมวออกรถใส่รถ โอ้ย ออกลูกใส่รถนี่มันโชคดี โชค โชคเด้อพี่น้องเด้อ นกนาก็สิซื้อคือกันนะคะ มีโชคดีก็ต้องแชร์ให้หมู่เห็นเด้ นะคะเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนกนาเป็นกำลังใจให้นกนาเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้นกนาผลิตคลิปต่อๆ ไปเนาะ เคลก็งามๆ ซะ เดี๋ยวนกนาสิเฮ็ดอัน เขาฮู้บ่ว่าเคลนี่เขาเจ้าขายกิโลละ 300 บาทพี่น้อง เคลนี่ค่ะ ใบมันกิโลละ 300 บาท นกนากำลังสิเฮ็ดโรงเรือนอยู่ อันนี้นกนาปลูกใส่ชายคาบ้านนี่แหละนี่ หน้าฝนเนาะค่ะเนาะ บังชายคาบ้าน หามออกหามเข้าบัดนี้ ต้นนี้เพิ่นอยู่แล้วก็เลยอยู่นี่ล่ะ แดดก็ส่องยามมื้อเช้า เพิ่นต้องการแดดอยู่เด้อค่ะ นี่เหลืองนี่แดดบ่ถึงนี่ต้นนี้ บ่กล้าเด็ดกิน บ่ทันได้เด็ดกิน ให้เพิ่นสิใหญ่กว่านี้ก่อน ดินนกนาก็หมักเอง อันนี้อันขึ้นฉ่าย พี่เพิ่นเอาอันปลูกใส่น้ำ เพิ่นเอามา นกนาซื้อมาสามถุงเอามาเหน็บ บ่ทันได้เงินเพิ่นอยู่ บ่ทันเห็นเพิ่น เพิ่นขายเทื่อละ 10 บาท พี่โรงเรียนเนาะค่ะเนาะ นี่กำลังงาม นกนาเพาะต้นมันเอง พวกนี้เพาะเอง เพาะไปเลย 100 ต้นได้ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ตายเบิด หน้าฝนสร้างเป็น เปื่อยนะคะ ปลูกยากปลูกนี่อยู่ โอ้ย ยุงโพดโพเด้อพี่น้องเด้อ ระวังเด้อค่ะ นกนาไปโรงพยาบาล ปู่บ่สำบาย แฟนบ่สำบายนี่ เข้าโรงพยาบาลนี่ โอ้ย มีแต่คนเป็นไข้เลือดออกค่ะพี่น้อง ให้ดูแลเจ้าของเด้อค่ะเด้อ ภัยธรรมชาตินี่ล่ะ ภัยมืดๆ ภัยจากสัตว์ร้ายนี่ล่ะ สัตว์เฮาบ่ฮู้ตัวน้อยๆ นี่ ถ้าเฮาคิงฮ้อนเฮาหยัง เฮาฟ้าวไปเจาะเลือดโลด เป็นไข้เลือดออกเฮาก็บ่ฮู้เด้ นะคะเนาะ มีโชคเด้อพี่น้องเด้อ นกนาลงเพจ ลงเฟซ โอ้ย เขาเจ้าทักกันรัวๆ ผู้ใดเพิ่นเรื่องนี้ นกนาสิซื้ออยู่ ออกใส่หน้าบ้านก็โตหนึ่ง ออกใส่รถนกนาอีกสี่ตัว นกนาเก็บออก แต่ว่าตอนนี้คิดเห็นตัวเดียว เพราะว่ามื้อเช้าเอาออกไปแล้ว มันออกบ่เบิดนะคะ มันหม่นเข้าไป บ่ได้หม่นเข้าไปในตัวเครื่องรถเด้ มันฮ้อน มันอยู่หม่องกาบมันนี่ กาบหม่องเป็นปากฉลามนี่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนกนาพาแซ่บไปด้วยจ้ะพี่น้อง พ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ